ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์
ทุกวันเสาร์นะครับ Entertainment Talk พูดคุยกันถึงภาพยนตร์ดีๆนะฮะที่น้องเนยวิรากรจะนำมาฝากแล้วก็อัปเดต หนังทำเงินนะฮะประจำสัปดาห์ด้วยครับสวัสดีครับน้องเนยครับ
สวัสดีครับคุณธิติพันธ์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม
ครับผมวันนี้มีภาพยนตร์สนุกๆมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับ
นะก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นภาพยนตร์ที่ก็ผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะ
ครับ
ก็เข้าโรงไปแล้วก็รู้สึกว่าออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ย ผมก็ได้ไปดูเนี่ยเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งครับผมผมรู้จักพี่อยู่คนหนึ่งแล้ว พี่เขาบอกว่าเฮ้ย ลองไปดูเรื่องนี้สิเพราะว่าพี่เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจไงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เขาต้องการจะสื่ออะไร ว่าแล้วพี่เขาก็บอกให้ผมไปดูเนี่ยแล้วก็เอามารีวิวหน่อยนะผมก็เลย
อืม ไม่รู้ตอนนี้
ตามนะ
น่าน่าจะฟังอยู่นะ
น่าจะฟังนะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับผมก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
Monsters Dark Continent สงครามฝูงเขมือบโลก
อืม
นะก็เป็นภาพยนตร์ที่ ก็ได้คะแนนไปไม่สูงมากแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าสนใจ น่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่หลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ไม่สนุกเลย จุดพีคก็ไม่มีเดินคุยทั้งเรื่องเลย ก็ เหมือนว่าเขาจะโดน trailer ตัวอย่างหนังเนี่ยหลอกเอาซะได้
ดูเหมือนฟังชื่อดู trailer นั่นน่าจะ action ไซไฟ
ใช่
อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่าโดนหลอก โดนหลอกซะสนิทเลยครับผม เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แนว action แบบที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างใด คือหลายคนเนี่ยพอเห็นโปสเตอร์เห็นตัวอย่างมาแบบนี้เนี่ยแล้วก็โอ้โหนี่มัน ภาพยนตร์แนวที่ทหารเนี่ยออกไปตีกับสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆ แอคชั่นตุ้มตามแบบ
อืม อืม
ภาพยนตร์ของไมเคิลเบย์เป็นต้นแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่
อือฮึ
ก็ต้องขอ ย้อนกลับไป ถึงภาพยนตร์เรื่อง Monsters ที่เป็นภาคแรกเนี่ยก็จะออกมาแนวคล้ายๆอย่างเงี้ยครับผม ก็ ออก โปสเตอร์มาก็ จะดูเหมือนว่าเฮ้ยนี่มันแนวสัตว์ประหลาดบุกเมืองแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยสัตว์ประหลาดออกมาแค่ไม่กี่ฉากเท่านั้นเอง
อืมอันนี้คือภาคหนึ่งนะ
ใช่ ก็ ตัวภาคหนึ่งเนี่ยเนื้อเรื่องหลักก็จะเน้นไปที่คู่พระนางแล้วก็คุยกันคุยกันทั้งเรื่องเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนจะตลกนะแต่ว่า
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะมันแฝง แฝงเรื่องของการเมืองเรื่องจริยธรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาไว้แบบเยอะเยอะมาก
ครับ ครับ
สรุปง่ายๆก็คือเป็นหนัง ปรัชญานั่นเอง
อือฮึ
เป็นหนังที่ให้ข้อคิดไม่มีจุดพีคแต่ว่ามีจุดที่ทำให้เราคิดคิดเรื่อยๆทั้งเรื่องเลย Monsters Dark Continent ก็ไม่ต่างกัน ก็ เป็นหนังปรัชญาอีก เรื่องหนึ่งที่ก็ได้คะแนนไม่สูงนะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเออ
ครับ
พอถ้าดูปกติเนี่ยถ้าเราดูแล้ว เรามองไม่ออกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการจะสื่ออะไรเนี่ยเราก็จะ เหมือนกับหลายเสียงครับผมที่บอกว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่ action นี่หว่ามันไม่สนุกเลยอ่ะแล้วก็ให้คะแนนน้อยๆไป แต่พอเรา รู้แล้วเนี่ยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการจะสื่ออะไรแล้วก็
ครับ
เข้าใจถึงความหมายถึงภาษาที่สื่อออกมาทางภาพแล้วเนี่ยแล้วก็
ครับ
ถ้ากลับมาดูอีกรอบได้เนี่ยก็ เฮ้ย น่าจะเราจะได้มุมมองที่ต่างออกไป ก็ สำหรับเรื่องราวของ Monsters Dark Continent นะครับผมก็
อือฮึ
เราเล่าเล่าถึง เหตุการณ์สิบปีหลังจากเหตุการณ์ของภาคแรก เหตุการณ์ของภาคแรกเนี่ยก็เท้าความง่ายๆเลยก็คือ NASA เนี่ยส่งดาวเทียมออกไปนอกอวกาศ
อืม
แล้วก็กลับมาที่โลก
ครับ
แต่กลายเป็นว่ามีพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยพวกเอเลี่ยนเนี่ย ติดเข้ามาด้วย
ครับ
แล้วมันก็แพร่ไปทั่วโลกเลยครับผม
อืม
ก็ไม่ใช่เอเลี่ยนประเภทที่ว่าเอ้ยเข้าไปสิงหัวคนแล้วก็ทำให้คนกลายพันธุ์หรือว่าไม่ใช่เอเลี่ยนที่ออกแนวไล่กินคนไล่ทำลายเมืองใดๆ
ครับ
คือมันก็อยู่ของมันอ่ะ
ครับ
อ่าซึ่งทางกองทัพอเมริกาเนี่ยก็ต้องการที่จะกำจัด สัตว์ประหลาดพวกนี้ทิ้งให้หมด เนื่องด้วยความเชื่อที่ว่าเฮ้ยมันมันอันตรายนะเนี่ยตัวใหญ่เดินไปที่ไหนก็พังอ่า
ครับ
ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนเนี้ยสัตว์ประหลาดเนี่ยแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเนี่ยก็ ขยายไปเรื่อยๆจนตอนเนี้ยมีอยู่ทั่วโลกละ
ครับ
ก็ไม่ใช่เดินเพ่นพ่านอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่า มันก็จะมีจุดของมันอยู่เนี่ยซึ่งตอนเนี้ยจุดอ่ะมันมีหลายที่
ครับ
แล้วภาพยนตร์ก็พาเราไปโฟกัสกับชายคนหนึ่งชื่อไมเคิลปาร์ค
อืม
พร้อมกับผองเพื่อนสี่ซ้าห้าคนของเขาครับผมจากเมืองที่ชื่อดีทรอยต์
ครับ อืมดีทรอยต์นั่นนะฮะครับ
อ่าเมืองเราก็ เมืองนี้ก็เราก็รู้กันว่าเป็นแหล่งที่ ก็ไม่ค่อยจะเจริญเท่าไหร่นะอ่าก็
ครับ
ไมเคิลปาร์คกับเพื่อนเนี่ยก็อ่า
เป็นเมืองดีทรอยต์นี่เป็นเมืองอุตสาหกรรม
อ่าครับ
เป็นเมืองที่ผลิตรถยนต์เยอะมากนะครับ
ก็ พวกกลุ่มซีซ่าห้าคนของเขาเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเอ้ย อยู่ที่ดีทรอยต์ อยู่อย่างเงี้ยคืออยู่มาทั้งชีวิตอะไม่เคยออกไปไหนเลย
อืม
ก็คิดว่า อยู่อย่างนี้ต่อไปอะไม่ดีเพราะว่ามันจะไม่ก้าวหน้า บวกกับมันมีสัตว์ประหลาดพวกนี้พอดีเขาพวกเขาก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยมันอันตรายน่าฆ่าจังเลยนะต้องกำจัดก็เลยทุกคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะเฮ้ยไปสมัครเป็นทหารกันดีกว่า
ครับ ครับ
ก็ไปอยู่ที่แถบตะวันออกกลางครับผม
ครับ
เพื่อที่จะไปจัดการสัตว์ประหลาดพวกนี้ให้หมด
อืม
แล้วพวกเขาก็ได้เจอกับจ่าคนหนึ่งครับผมชื่อโนอาห์เฟลเทอร์
ครับ ครับ
เป็นหัวหน้าของพวกเขา
อืม
คนเนี้ยเรียกว่ามีความเชื่อที่เรียกว่าฝังหัวเลยว่าสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยเลวร้ายมาก
ครับ ครับ คือต้องกำจัดอย่างเดียวอ่ะ
ต้องฆ่า
อืม
ประเด็นคือวิธีการที่กองทัพใช้เนี่ยก็คือสัตว์ประหลาดเนี่ยมันตัวใหญ่ใช่ไหมครับมีกันหลายตัว
ครับ ครับ
จะเอาทหารราบเข้าไปเอาปืนยิงเนี่ยมันก็ไม่ได้ไง
อืม
แน่นอนว่าวิธีการสมัยนี้ก็คือเอาเครื่องบินเข้าไปแล้วก็ปูพรมตุ่ม
บอม อืม
แต่ว่า ระเบิดเนี่ยมันเราก็รู้กันนะว่ามันเป็นของที่อันตราย ก็นอกจากสัตว์ประหลาดพวกนี้จะตายแล้วเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นก็ตายด้วยครับผม
โอ้ โดนลูกหลงนะ
ใช่ ก็ ชาวบ้านแถบตะวันออกกลางแถวนั้นเนี่ยก็เลยเครียดแล้วก็ ด่ากองทัพว่าเอ้ย มาบอมทำไมชาวบ้านปศุสัตว์ที่อยู่อาศัยเละ
อืม
คนตายแล้วก็เริ่มมี เริ่มมีเรียกว่ากองกำลังต่อต้านกองทัพพวกนี้ขึ้นมา
อืม
ซึ่งในภาพยนตร์ก็ใช้คำว่ากบฏ
ครับ
ถึงจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่กบฏก็เถอะ ก็เป็นเอาเป็นว่าเป็นกองกำลังที่เหมือนเป็นผู้ก่อการร้ายครับผมอ่า ในขณะที่ชาวบ้านก็ อยู่ร่วมกับสัตว์ประหลาดได้ก็อยู่เฉยๆไม่มีอะไร
ครับ ครับ
อ่ะทีเนี้ยพอผมพูด ถึงเรื่องย่อเสร็จแล้วเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยมันเหมือนสปอยไปครึ่งนึงแล้วนี่แต่ว่าไม่ใช่
ครับ
อันนี้มันก็แค่ยี่สิบนาทีแรก
ครับ
แล้วทุกคนก็จะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วสรุปเรื่องนี้มันมีประเด็นอะไรล่ะ
เออ ดูมาถึงตรงนี้ก็คือตอนดูอะนะ สัตว์ประหลาดมันทำอะไรบ้าง
อ่ะสสรุปเรื่องนี้
เออ เออ
เรื่องนี้มันทำไมเหรอ
อืม
เขาจะพาเราไปเจอกับอะไรกันแน่จุดพีคมันอยู่ตรงไหน
ครับ อืม
ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับผมอย่างที่หลายคนพบมาก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่มีจุดพีคใดๆทั้งสิ้นไม่มีฉากที่ว่าตัวเอกเนี่ยขึ้นฮอไปแล้วก็เอาระเบิดไปปูพรมสัตว์ประหลาดที่เป็นตัวใหญ่สุดเหมือนบอสเหมือนอะไรพวกนี้
เป็นบอสอะไรเงี้ยเออ
ไม่มี
ครับ
อะไรแบบนั้นเลยเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แนว
ครับ
action ที่ ไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแบบที่ผมบอกไปตอน
อืม
ต้นๆแล้วนะครับผม
งี้งี้คนไปดูเขาจะได้อะไร เขาจะ จะ จะรับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างอะ
ก็ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่เปิดใจไม่เปิดความคิดเนี่ยหรือว่า บางทีที่หลายคนจะบอกว่าเข้าไม่ถึงอ่าถ้า
อืม
ถ้าเกิดว่ายัง หาสิ่งที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องการจะสื่อไม่เจอเนี่ย ก็จะ มีอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ย ไม่สนุก ไม่มีจุดพีคไม่มันเลย
อืมฮึอืม
โดนหลอกแล้วแล้วก็ ไปบอกคนอื่นว่าเสียดายตังค์อ่ะอย่าดูเลยไปดูเรื่องอื่นดีกว่าเนี่ยอ่าซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็
อืม
เขาก็จะบอกว่าไปดู Jurassic World ดีกว่านะเข้าช่วงเดียวกันพอดี
อืมครับ
แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย พอผมเนี่ย เห็นแล้วว่าเฮ้ย ภาพยนตร์เรื่องนี้มันต้องการจะสื่ออะไรเหมือนกับที่
อืม
บางคนหลายๆคนเนี่ยก็บางคนเราก็เห็นเห็นเหมือนผมแล้วล่ะ
ครับ
ก็จะบอกว่าเอ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้มันก็เหมือนภาคแรกแหละซึ่งก็โอเค
ครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เห็นว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยอย่างที่คุณธิติพันธ์บอกครับผมว่าสัตว์ประหลาดเรื่องนี้มันทำอะไรกันแน่
อืม
ก็ถามว่าสัตว์ประหลาดเรื่องนี้เนี่ยไล่กินคนหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
ก็ไม่
มันก็อยู่มันก็อยู่ของมันอะ
ไล่นะ ไล่ทำลายสิ่งก่อสร้างหรือเปล่าก็ไม่ใช่
<laughs> เออ มันก็อยู่ของมันอะเออ
ก็ไม่ได้ไปรุกรานไอ้ที่เรียกว่าที่อยู่อาศัยของพวกมนุษย์พวกอะไรคือ
ใช่ ไอตัวเล็กๆมันก็วิ่งตามกันไปเป็นฝูงผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงตอนเวลาเราเคยดูหนังที่คนมันขับเรือแล้วมีโลมาว่ายคู่ขนานไปกับเรือมันก็มาเล่นกับเราอะ มันก็ไม่ได้ทำร้ายเราหรืออะไรหรอกมันก็วิ่งตีคู่กันกันมานะ
เหมือนอ่ะมันจะมีฉากหนึ่งที่มี สัตว์ประหลาดที่เป็น ตัว ตัวประมาณหนึ่งอะครับผมแล้วก็มีหกขาวิ่งเป็นฝูงเลย
อืม ครับ
แถวตะวันออกกลางเนี่ย
อืม
แล้วก็พวกพระเอกก็ ขับรถอะไรไป
นั่นแหละนั่นแหละ
มันก็วิ่งคู่กันเหมือนม้าเหมือนกวางพวกเนี้ยอ่า
คือใช่ คือมันก็อยู่ของมันอะประมาณนั้นอะนะ
ก็เหมือนเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ก็ถ้าคนเคยไปดูมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้ทำอะไรนี่หว่าอ่าแต่ว่าพวกกองทัพพวกอะไรก็เลือกที่จะกำจัดมันทิ้งอยู่ดี
อืม เลือกที่จะเชื่อว่าเป็นสิ่งชั่วร้าย
ใช่ ก็คำนั้นเลยครับผม
อืม
เชื่อ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ประหลาดเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนของความเชื่อก็เป็นได้
ครับ
ก็ ภาพยนตร์แนวปรัชญาเนี่ยก็ถือว่ามีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถ ตีความได้ หลายแบบด้วยกันแล้วแต่เราจะตีความ
อืม ครับ
ก็ไม่มีคำตอบให้ตายตัวชัดเจนบางคนก็บอกว่าสัตว์ประหลาดเรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของผู้ก่อการร้าย
ครับ ครับ
ที่ ฝั่งอเมริกาเนี่ยต้องเผชิญ
อืม
คือไม่ว่าจะกำจัดไปมากเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ปรับปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น
ครับ
จนเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะหยุดไม่ได้
ครับ
แต่ว่าการตีความอีกแบบหนึ่งก็คือสัตว์ประหลาดเนี่ย ก็หมายถึงความเชื่อ หรือว่าความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม
อืม ครับ
ก็
คือหนังเรื่องนี้แสดงให้เห็นชัดเจนนะว่าคนสองกลุ่มคือตัวแปรตัวเดียวกันคือสัตว์ประหลาด
ใช่ ใช่
คนกลุ่มหนึ่งคือทหาร
ใช่เลือก
คนกลุ่มหนึ่งคือคนท้องถิ่น
ชาว ใช่
เขาเชื่อต่างกัน
อือฮึ
มีความเชื่อต่างกันกับสัตว์ประหลาดตัวนี้
ครับ
อืม
ก็สำหรับพวกทหารพวกกองทัพเนี่ย
ครับ
ก็เลือกที่จะมองสัตว์ประหลาดเนี่ยใน แง่ของสิ่งที่ชั่วร้าย
อืม
สิ่งที่ พวกเขาเนี่ยไม่เข้าใจ
ครับ
ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะที่ มนุษย์เนี่ยจะหวาดกลัวในสิ่งที่เราไม่อาจทำความเข้าใจได้
อืม
ก็ยกตัวอย่างใน อีกแบบหนึ่งก็คือวิญญาณที่พวกเราก็ยังหาอะไรมาพิสูจน์ไม่ได้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
แต่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือสัตว์ประหลาด
ครับ
ซึ่งอะไรก็ตามเนี่ยที่เราไม่สามารถทำความเข้าใจได้เนี่ย
ครับ
บางคนก็เลือกที่จะเฮ้ยทำความเข้าใจกับมันดีกว่า ก็ใน ในส่วนนี้ก็เป็นตัวละครของไมเคิลปาร์คที่เป็นพระเอกนะครับผม
ครับ
แต่ว่า ในขณะที่จ่าเฟรเทอร์เนี่ยก็เลือกอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราไม่เข้าใจมันเนี่ยเราก็กำจัดทิ้งมันเลย
อืม แต่กำจัดไปยังไงมันก็ไม่หมด
ใช่
ใช่ไหมฮะมันก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณนี้
ใช่เพราะว่า ความเชื่อนั้นเป็นสิ่งไม่ตาย
อืม
อ่าก็ แต่ สำหรับคนท้องถิ่นแล้วเนี่ยที่สามารถเลือกที่จะยอมรับความเชื่อตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับความเชื่อตัวนี้ได้
ครับ
ก็คือสัตว์ประหลาดเนี่ย ก็ ดูแล้วเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
อืมก็คืออยู่ร่วมกันได้อะต่างคนต่างอยู่อะประมาณนั้นนะใช่ไหมฮะ
น่าใช่ แล้วทีเนี้ย
อืม
ก็ตั้งแต่ยุคกลางหรือว่ายุคอะไรแล้วเนี่ยที่ ใครที่มีความเชื่อไม่เหมือนกับเราต้องเข่นฆ่า
อืม
กำจัดทิ้งให้หมดอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงสัตว์ประหลาด ที่พูดอีกแบบหนึ่งก็คือความเชื่อ
ครับ
ความศรัทธาของคนสองกลุ่มเนี่ยที่แตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ
ก็เหมือนกับเป็นเลือดคนละสี
อืม
คิดกันคนละแบบแล้วสุดท้ายก็ ถ้าขัดแย้งกันเนี่ยแล้วสุดท้ายก็มันก็นำไปสู่การสูญเสียนะถ้าเกิดว่า
อืม
ขัดแย้งแล้วมันหยุดไม่ได้เนี่ย
ครับ
ก็เหมือนที่เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ แสดงให้เห็น ของการขัดแย้ง
อืม
ระหว่างคนสองกลุ่มก็คือทหารกับ พวกผู้ก่อการร้าย
ครับ
ที่สุดท้ายก็ตามฟอร์มครับผมก็ยิงกัน
อืม
ฉาก action ก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีอยู่บ้าง
ครับ
ซึ่งหลายคนก็บอกว่า ฉาก action ไม่มันเลย
ครับ
ก็ก็อย่างนั้นแหละครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ภาพยนตร์
ครับ
action ฉาก action เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของ
ครับ
แง่คิดที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องการที่จะสื่อให้เราเท่านั้น
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อเนี่ยไม่ว่าจะกำจัดไปเท่าไหร่ก็อาจจะไม่หมด
อือฮึ
เคยมีคำพูดหนึ่งผมจำไม่ได้ละ
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นตอนจบของซีรีส์ Wayward Pine
ครับ
ที่เพิ่งจะจบไปนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่เพิ่งอ่ะจบสักพักละ
ครับ
ก็ มีคนนึงบอกว่า ถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะตายลงไปแต่ว่าแนวคิดของผมเนี่ยจะยังคงอยู่
อืม
ตลอดกาล
อืม
น่า ก็คงจะประมาณนี้ครับผม
ครับเพราะนั้นก็ลองไปติดตามดูนะครับ Monster Dark Continent ใช่ไหมฮะเป็นภาคสองของ
อ่าครับ
Monster ธรรมดาในภาคหนึ่ง
ก็เนื้อเรื่องไม่ต่อกัน
ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะใครที่ไม่ดูภาคหนึ่งก็ดูภาคสองได้ใช่ไหม
นะแต่ถ้าอยาก สัมผัสว่าเอ้ยภาคสองเนี่ยมันจะออกแนวไหนเนี่ยก็ดูภาคแรกเป็นแนวอ้างอิงได้
ครับ
นะครับผมก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่าความเชื่อเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ ทำให้ คนฆ่ากัน
อืม
เอ้ยมันก็อืมแต่ว่าเป็นคนเนี่ยแหละ
ครับ
ที่ฆ่ากันเอง
อืม
ใช้ความเชื่อเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องบังหน้า
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดก็เป็นได้
ครับ เอาละฮะหมดเวลาเลยครับเป๊ะเลยนะฮะวันนี้อัปเดต ภาพยนตร์ไม่ทันแล้วครับน้องเนยครับ
นะวันนี้ใช้คุ้มเลย
นะฮะ วันนี้ใช้เวลาจนคุ้มเลยนะครับก็
นะพี่ นะก็พี่พี่ที่ผมรู้จักนี่เขา request มาก็จัดให้ซะหน่อย
ครับขอบคุณมากอย่างง่ายก็คงจะติดตามนะครับแล้วก็ติดตามคลิปย้อนหลังของทุกท่านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของผมเองนะครับของคุณสุกลนะฮะของคุณโชคชัยของอาจารย์อดิศัยและก็ของน้องเนยวิลากรนะครับแล้วก็ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปตุลาคมเราจะมีนักจัดรายการประจำวันพฤหัสบดีเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจางใจใสอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
นะครับ
ประวัติศาสตร์และก็ภาษาญี่ปุ่นนะฮะจะมาคุยเรื่องของญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะฮะทุกวันพฤหัสก็ติดตามได้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องเนยนะครับ
อ่า ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับเชียงใหม่ Variety Talk ครับช่วงหน้าอยู่ต่อกับ ดีเจกายนะครับแล้วก็ของรายการของเราก็เจอกันอีกทีวันจันทร์หนึ่งเลยขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยครับ พบกันใหม่วันจันทร์เลยนะครับ Happy Birthday คุณผู้ฟังที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันนี้ด้วยสวัสดีครับ
ช่วง Entertainment Talks คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์